วันนี้เราจะพาไปเยือนดุกอยู่ หรือว่าดินแดนแห่งมังกรสายฟ้าค่ะ
ภูฏานนั่นเองครับ
ใช่ค่ะ ประเทศภูฏาน ซึ่งเป็นราชอาณาจักรพุทธศาสนานิกายวชิรยานแห่งสุดท้ายของโลกที่ยังคงอยู่ แหล่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ เป็นงานวิจัยที่ละเอียดมากเลยนะคะ บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ยุคตำนานมาจนถึงความท้าทายในโลกปัจจุบันเลย
ใช่เลยครับ และเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ย คือเราไม่ได้จะมาไล่เรียงประวัติศาสตร์กันเฉยๆนะครับ
อืม
แต่เราอยากจะทำความเข้าใจให้ลึกไปกว่านั้นว่า ไอ้มรดกทางจิตวิญญาณที่เขาสืบทอดกันมาเป็นพันปีเนี่ย มันกลายเป็นเหมือนเอ่อระบบปฏิบัติการของทั้งประเทศได้ยังไง
โห ใช้คำว่าระบบปฏิบัติการเลย
ใช่ครับ ตั้งแต่การออกแบบเมือง การปกครอง ไปจนถึงนโยบายต่างประเทศที่โด่งดังอย่างความสุขมวลรวมประชาชาติ หรือ จี เอ็น เอช ที่เรารู้จักกันดี
น่าสนใจมากค่ะ งั้นต้องเริ่มจากภูมิศาสตร์ก่อนเลยไหมคะ เพราะดูจากแผนที่ภูฏานได้ถูกขนาบด้วยมหาอำนาจอย่างจีนกับอินเดีย
ครับผม
แต่กลับไม่เคยตกเป็นอาณานิคมของใครเลย ลักษณะทางกายภาพของประเทศคงมีส่วนสำคัญมากแน่
มีส่วนอย่างยิ่งเลยครับ คือภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน แล้วก็หุบเขาลึกเนี่ย มันทำหน้าที่เป็นเหมือนป้อมปราการธรรมชาติเลย
ๆ อ๋อ
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นเหมือนเรือนเพาะชำที่ช่วยรักษาประเพณีทางพุทธศาสนา ให้คงความบริสุทธิ์จากอิทธิพลภายนอก คนภูฏานเองถึงกับเรียกดินแดนของเขาว่าเบอร์ยิว
เบอร์ยู
ครับ หรือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนเร้น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมมากๆ
แล้วก่อนที่พุทธศาสนาจะเข้ามาดินแดนที่ซ่อนเร้นแห่งนี้ เขามีความเชื่อแบบไหนอยู่ก่อนคะ
อ๋อ ก่อนหน้านั้นจะเป็นความเชื่อดั้งเดิมเลยครับ ที่เรียกว่าลัทธิบอน
ลัทธิบอนที่บูชาธรรมชาติ
ใช่ครับ บูชาธรรมชาติ ภูตผีอะไรทำนองนั้น แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากในกระบวนการเปลี่ยนผ่านก็คือ พุทธศาสนาที่เข้ามาใหม่เนี่ย เขาไม่ได้ทำลายล้างความเชื่อเดิมให้สิ้นซากนะ
อ้าวแล้วเขาทำยังไงคะ
เขาใช้วิธีที่ฉลาดกว่านั้นครับ คือการปราบและเปลี่ยน ใช่ครับ เทพเจ้าท้องถิ่นที่ดุร้าย ไม่ได้ถูกขับไล่ แต่ถูกสยบด้วยพลังทางจิตวิญญาณ แล้วก็เปลี่ยนสถานะให้กลายเป็นธรรมบาล หรือผู้พิทักษ์พระธรรมแทน
โห เหมือนเป็นการควบรวมกิจการเลยนะคะ ไม่ได้กำจัดคู่แข่งแต่ดึงมาเป็นพวกเดียวกัน ทำให้ศาสนาใหม่ลงหลักปักฐานได้ง่ายขึ้นมากเลยสิคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือเหตุผลที่พุทธศาสนาแบบภูฏาน มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมาก เพราะมันผสานเอาพิธีกรรมดั้งเดิมเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งได้อย่างกลมกลืน แล้วจุดเริ่มต้นที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ ก็ต้องย้อนไปถึงศตวรรษที่ เจ็ด ครับ
อืม
ในยุคของกษัตริย์ทิเบตผู้ยิ่งใหญ่ พระเจ้าส่งเซนกัมโป
มีตำนานเล่าว่าท่านสร้างวัด หนึ่งร้อยแปด แห่งในวันเดียว เพื่อสะกดนางยักษ์ตนหนึ่งที่นอนขวางกั้นการเผยแผ่พระพุทธศาสนา
ใช่ครับ
ซึ่งมีวัดสองแห่งในโครงการมหึมานั้น ตั้งอยู่ในภูฏาน แล้วก็ยังคงอยู่มาจนถึงทุกวันนี้ด้วย คือวัดคิชูลาคังที่เมืองพาโร แล้วก็วัดจัมเบลาคังที่เมืองบุมทัง
แต่นั่นเป็นเพียงการวางศิลาฤกษ์ครับ จุดเปลี่ยนที่แท้จริงที่ทำให้พุทธศาสนาเบ่งบานในภูฏานเนี่ยมาพร้อมกับการมาถึงของบุคคลที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์จิตวิญญาณของพวกเขาเลย
ใครคะ
กูรูรินโปเช หรือท่านปัทมสมภพในศตวรรษที่ แปด ครับ
อ๋อ ตามตำนานคือท่านเดินทางจากอินเดียมาเพื่อรักษากษัตริย์ท้องถิ่นที่เมืองบุมทัง ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แล้วท่านก็ได้ปราบวิญญาณร้ายที่นั่น แต่เหตุการณ์ที่กลายเป็นภาพจำของภูฏานไปทั่วโลกเลยก็คือ
คือเรื่องที่ท่านขี่หลังเสือไปที่หน้าผา
ใช่เลยครับ การที่ท่านขี่บนหลังนางเสือบินไปยังหน้าผาสูงชันที่เมืองพาโร เพื่อเข้าไปบำเพ็ญเพียรในถ้ำเป็นเวลาหลายเดือน
จนสถานที่นั้นกลายเป็นวัดทักซัง หรือรังเสือที่เราเห็นกันทุกวันนี้ แค่นึกภาพตามก็อัศจรรย์แล้วค่ะ
อืม แต่สิ่งที่ท่านทิ้งไว้เป็นมรดกที่ล้ำค่ากว่านั้นอีกนะครับ คือแนวคิดเรื่องเทอร์มา
เทอร์มา
ครับ เทอร์มาหรือสมบัติธรรมที่ซ่อนไว้ ถ้าจะให้อุปมามันเหมือนกับ Time Capsule ทางปัญญาเลยครับ
โห ไทม์แคปซูลเลย
ครับผม กูรูรินโปเช ท่านซ่อนคำสอนสำคัญสำคัญไว้ตามถ้ำโขดหิน หรือแม้แต่ในจิตใจของผู้คน และทำนายว่าในอนาคตจะมีผู้มีบุญบารมีที่เรียกว่าเทอร์ตันทิตเตอร์ มาค้นพบ
อ๋อ
แล้วก็นำคำสอนนี้ออกมาเผยแผ่ในยุคที่เหมาะสม เหมือนการวางแผนการสอนล่วงหน้าหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับ
เป็นแนวคิดที่มองการไกลมากเลยนะคะ แต่ว่าหลังจากวางรากฐานทางจิตวิญญาณไว้อย่างมั่นคงแล้ว ภูฏานก็ไม่ได้สงบสุขเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าเข้าสู่ยุคที่แตกแยกไปหลายร้อยปี
ใช่ครับ พอจักรวรรดิทิเบตล่มสลาย ภูฏานก็เกิดสุญญากาศทางการเมือง กลายเป็นแคว้นเล็กแคว้นน้อยที่ต่างก็มีลามะผู้มีอิทธิพลเป็นผู้นำ แล้วก็รบกันเองเพื่อแย่งชิงอำนาจ
อืม
แต่ในช่วงเวลานี้เองก็มีบุคคลสำคัญชาวภูฏานถือกำเนิดขึ้น ท่านเป็นเทอร์ตันผู้ยิ่งใหญ่นามว่าเปมาลิงปา ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะราชวงศ์วังชุกที่ปกครองภูฏานในปัจจุบันก็สืบเชื้อสายมาจากท่านนี่เองครับ
แล้วอะไรคือจุดที่ทำให้ดินแดนที่แตกแยกนี้กลับมารวมกันเป็นชาติได้ล่ะคะ
จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองของภูฏาน เกิดขึ้นในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ครับ
ค่ะ
กับการเดินทางมาถึงของลามะชั้นสูงชาวทิเบตที่ชื่อว่า สับรุงงาวังนำเกล ท่านลี้ภัยความขัดแย้งทางการเมืองจากทิเบตมายังภูฏาน
อ๋อ
แต่การมาของท่านไม่ใช่แค่การหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการสร้างรัฐชาติภูฏานอย่างแท้จริงเลย
ท่านทำได้อย่างไรคะ ในเมื่อดินแดนนี้เต็มไปด้วยขุนศึก แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นที่ทรงอิทธิพลอยู่แล้ว
ท่านใช้ทั้งบารมีทางศาสนา ความสามารถทางการทูต แล้วก็ยุทธวิธีทางการทหาร ค่อยๆ รวบรวมแคว้นต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ท่านสามารถป้องกันการรุกรานจากทิเบตที่ส่งกองทัพตามมาได้หลายครั้ง จนได้รับการยอมรับให้เป็นผู้นำสูงสุดทั้งฝ่ายอาณาจักรและศาสนาจักร
อืม
และนี่คือที่มาของระบบการปกครองอันเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าโชซีครับ
ที่น่าสนใจมากเกี่ยวกับระบบโชซีนะคะ คือมันไม่ใช่แค่การแบ่งอำนาจเหมือนฝ่ายค้านกับรัฐบาล แต่มันเหมือนกับการสร้างเสาหลักสองต้นที่ค้ำประเทศไว้
ครับ
คือเสาแห่งจิตวิญญาณ กับเสาแห่งการปกครอง แล้วให้สองเสานี้ต้องพึ่งพากันขาดกันไม่ได้เลย
ฝ่าย
ค่ะ
คือเจเคมโป ประมุขสงฆ์ดูแลเรื่องศาสนา และทรุกเดซี่ ประมุขฝ่ายบริหารดูแลบ้านเมือง รัฐต้องดูแลศาสนาเพื่อให้ศาสนาชี้นำรัฐไปในทางที่ถูกที่ควร เป็นแนวคิดที่ต่างจากโลกตะวันตกโดยสิ้นเชิงเลย
พอท่านซับรุงวางระบบการปกครองที่แข็งแกร่งนี้ได้แล้ว ท่านก็ต้องมีศูนย์กลางอำนาจที่จับต้องได้ใช่ไหมคะ ซึ่งดิฉันว่านี่คือที่มาของสถาปัตยกรรมที่กลายเป็นภาพจำของภูฏานไปเลย นั่นก็คือซองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ท่านซับรุงเป็นผู้ริเริ่มให้สร้างซอง หรือป้อมปราการขนาดใหญ่ตามจุดยุทธศาสตร์ทั่วประเทศ ซึ่งมันเป็นมากกว่าแค่ป้อมปราการธรรมดาธรรมดาครับ
ใช่เลย ความอัจฉริยะของซองคือ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนศูนย์ราชการครบวงจรที่รวมเอาหน่วยงานบริหารบ้านเมือง กับสถาบันสงฆ์ไว้ในที่เดียวกันเลย
ครับผม
ประชาชนที่มาติดต่อราชการก็จะได้เข้าสู่พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ได้กราบไหว้พระหมุนกงล้ออธิษฐานไปในตัว เป็นการผสานโลกทางโลกกับโลกทางธรรมเข้าด้วยกันอย่างแนบเนียนที่สุด
นอกเหนือจากซองแล้ว สถาปัตยกรรมทางพุทธศาสนาที่พบเห็นได้ทุกที่ในภูฏาน ก็คือสถูปเจดีย์หรือที่เรียกว่าชอเทน ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องเตือนสติให้ระลึกถึงพระธรรม
ค่ะ
แต่มีอีกอย่างที่ผมว่าน่าทึ่งมากคือ นวัตกรรมที่เรียกว่ากงล้ออธิษฐานพลังน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ กงล้ออธิษฐานพลังน้ำนี่คือเขาใช้พลังงานน้ำมาหมุนกงล้อให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โห นี่มันคือการผสมผสานเทคโนโลยีแบบพื้นบ้านเข้ากับความศรัทธาได้อย่างน่าทึ่งมาก เหมือนธรรมชาติกำลังสวดมนต์ให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
แนวคิดเป็นแบบนั้นเลยครับ พวกเขาสร้างอาคารเล็กๆ คล่อมลำธาร แล้วติดตั้งกงล้ออธิษฐานไว้ข้างใน ให้กระแสน้ำทำหน้าที่หมุนกงล้อ ที่บรรจุบทสวดมนต์นับล้านจบไว้
อืม
เพื่อส่งคำอวยพรและบุญกุศลไปกับสายน้ำเพื่อโปรดสรรพสัตว์ทั้งปวง เป็นการทำให้การภาวนาเป็นไปโดยอัตโนมัติที่แยบยลมากครับ
พอได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วรู้สึกว่าศรัทธาของคนที่นั่นไม่ได้อยู่แค่ในห้องพระหรือในตำราเลยนะคะ แต่มันเป็นประสบการณ์ที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสเข้าไปรับรู้เลย
นั่นคือหัวใจของพุทธศาสนานิกายวัชรยานเลยครับ คือการใช้รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรม ซึ่งเห็นได้ชัดเจนที่สุดในเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ที่เรียกว่าเชชู
เชชู
ไฮไลท์ของงานก็คือ ระบำหน้ากากหรือแชมแดนซ์ใช่ไหมคะ ที่พระสงฆ์จะสวมหน้ากากแล้วก็เครื่องแต่งกายที่วิจิตรงดงาม ออกมาร่ายรำบอกเล่าเรื่องราวทางธรรมะ
ใช่ครับ แต่การร่ายรำนั้นไม่ใช่แค่การแสดงเพื่อความบันเทิงนะ มันคือการเทศนาธรรมผ่านการเคลื่อนไหว
อ๋อ
มีความเชื่อที่สำคัญมากว่าการได้ชมระบำหน้ากากนี้เป็นการปลดปล่อยผ่านการมองเห็น liberation through seeing ซึ่งมีอานิสงส์ช่วยชำระล้างบาปกรรมได้
ค่ะ
และในวันสุดท้ายของเทศกาลสำคัญสำคัญ จะมีการคลี่ภาพผ้าปักขนาดยักษ์ที่เรียกว่าคองดรอลออกมา ซึ่งเชื่อกันว่าแค่ได้เห็นภาพนี้เพียงครั้งเดียว ก็จะนำไปสู่การหลุดพ้นได้เลย ไม่ใช่แค่ในเทศกาลในชีวิตประจำวัน ก็ดูเหมือนจะมีศาสนาแทรกซึมอยู่ตลอดเวลาเลยอย่างเช่น การถวายน้ำเจ็ดถ้วยทุกเช้า
ครับ กิจวัตรที่เรียกว่ายนฉับนี้มีปรัชญาที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ เหตุผลที่ใช้น้ำ เพราะน้ำเป็นสิ่งที่หาง่าย บริสุทธิ์ และผู้ให้ไม่รู้สึกเสียดาย
อืม
เป็นการฝึกจิตให้สละความตระหนี่ถี่เหนียวตั้งแต่เช้าตรู่เลย ทุกรายละเอียดมีความหมาย แม้กระทั่งระยะห่างระหว่างถ้วยก็ต้องเท่ากับเมล็ดข้าวบาร์ลี่หนึ่งเมล็ด เพื่อฝึกสมาธิและความใส่ใจครับ
จากในบ้านขยายออกมาสู่สังคม ก็มีสิ่งที่เรียกว่าดรูกิลัมนำชา หรือวิถีแห่งความมีระเบียบวินัย ซึ่งดูเหมือนจะเป็นกฎระเบียบเรื่องการแต่งกาย แล้วก็มารยาทที่ค่อนข้างเข้มงวดสำหรับคนนอกอาจจะมองว่ามันเป็นการจำกัดเสรีภาพหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ดรูกิลัมนำชาที่กำหนดให้ทุกคนต้องใส่ชุดประจำชาติในที่สาธารณะ หรือการใช้ผ้าพาดไหล่คับเน ที่มีสีต่างกันเพื่อบ่งบอกสถานะเนี่ย
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันมีรากฐานมาจากพระวินัยของสงฆ์ที่นำมาปรับใช้กับคนทั่วไป เป้าหมายของมันไม่ใช่การควบคุม แต่คือการฝึกสติในทุกอิริยาบถ
ฝึกสติ
ครับ การแต่งกายให้เรียบร้อย การโค้งคำนับ การพูดจาที่สุภาพ ทั้งหมดนี้คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวัน เพื่อขัดเกลาจิตใจ ลดอัตตา และสร้างสังคมที่เคารพซึ่งกันและกัน
พอเข้าใจแล้วค่ะว่ามันคือการฝึกตนรูปแบบหนึ่ง และปรัชญาที่หล่อหลอมคนนี้เอง ก็ได้ขยายไปสู่ปรัชญาที่หล่อหลอมประเทศ ซึ่งก็คือความสุขมวลรวมประชาชาติหรือ จี เอ็น เอช ที่โด่งดังไปทั่วโลกนั่นเอง
ถูกต้องครับ จี เอ็น เอช ริเริ่มโดยสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี ซิงเย่ วังชุก พระองค์ทรงท้าทายโลกด้วยแนวคิดที่ว่า ความสำเร็จของชาติไม่ควรวัดกันที่ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือ จี ดี พี เพียงอย่างเดียว
อืม
แต่ต้องวัดกันที่ความสุขของประชาชน ซึ่งรากฐานทางความคิดของ จี เอ็น เอช ก็มาจากพุทธปรัชญาล้วนๆเลยครับ
มาจากหลักการข้อไหนบ้างคะ
หลักๆเลยคือ ทางสายกลางที่เน้นความสมดุลระหว่างการพัฒนาทางวัตถุกับจิตใจ แล้วก็หลักความเชื่อมโยงอิงอาศัยกัน ที่มองว่าความสุขของมนุษย์จะเกิดขึ้นได้เลย ถ้าสิ่งแวดล้อมถูกทำลาย วัฒนธรรมถูกลบเลือน
ค่ะ
จี เอ็น เอช จึงมีเสาหลักสี่ด้านคือ การพัฒนาที่ยั่งยืน การอนุรักษ์วัฒนธรรม การรักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็ธรรมาภิบาล
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ เขาเอามันไปใช้อย่างไร มันเป็นแค่นามธรรมสวยๆ หรือว่ามันส่งผลต่อนโยบายจริง ๆ คะ เช่น ถ้ามีบริษัทอยากจะไปสร้างโรงงานใหญ่ ๆ ที่อาจจะทำลายสิ่งแวดล้อมแต่สร้าง จี ดี พี มหาศาล จี เอ็น เอช จะเข้ามามีบทบาทอย่างไร
มีบทบาทโดยตรงเลยครับ ภูฏานมีสิ่งที่เรียกว่า เครื่องมือคัดกรองนโยบาย จี เอ็น เอช
อ๋อ
ทุกโครงการหรือนโยบายใหม่ๆ จะต้องผ่านการประเมินผลกระทบต่อเสาหลักทั้งสี่ด้านก่อน ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด คือนโยบายการท่องเที่ยวของเขาที่ใช้ระบบ High Value Low Impact
อ๋อ ที่เก็บค่าธรรมเนียมรายวันจากนักท่องเที่ยวในราคาสูงลิ่วเพื่อจำกัดจำนวนคนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งถ้ามองในมุม จี ดี พี อย่างเดียวนี่ คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดมหันต์เลยนะ เพราะมันทำให้สูญเสียรายได้มหาศาลไป
จริงด้วยค่ะ
แต่ถ้ามองผ่านเลนส์ของ จี เอ็น เอช มันคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุด เพราะมันช่วยรักษาสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ได้ อีกตัวอย่างคือการที่ภูฏานชะลอการเข้าร่วมองค์การการค้าโลก หรือ ดับเบิลยู ที โอ มานานหลายปีครับ
ทำไมล่ะคะ
เพราะคณะกรรมการ จี เอ็น เอช กังวลว่ากฎการค้าเสรี อาจส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตเกษตรกรรายย่อย และวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่านี่ไม่ใช่แค่ปรัชญา แต่เป็นเครื่องมือกำกับนโยบายจริง ๆ แต่ในโลกยุคนี้ที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันหมด ภูฏานจะต้านทานกระแสโลกได้นานแค่ไหนคะ โดยเฉพาะเมื่อพวกเขาเปิดรับอินเทอร์เน็ตกับโทรทัศน์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
นั่นคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เลยครับ วัฒนธรรมบริโภคนิยมจากตะวันตกที่ไหลบ่าเข้ามาผ่านสื่อต่างๆ ก็เริ่มส่งผลต่อค่านิยมของคนรุ่นใหม่
อืม
เกิดคำถามขึ้นมาว่า ดูกีลัมนำชายังจำเป็นอยู่ไหม หรือความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดของลามะชั้นสูง จะยังคงศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือไม่ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเปิดกว้าง
แล้วทางคณะสงฆ์มีการปรับตัวอย่างไรบ้างคะ
พวกเขาก็พยายามปรับตัวนะครับ มีการก่อตั้งวิทยาลัยสงฆ์ที่สอนวิชาสามัญสมัยใหม่ ควบคู่ไปกับพระธรรม มีการใช้โซเชียลมีเดียในการเผยแพร่ธรรมะมากขึ้น
ค่ะ
และส่งเสริมบทบาทของแม่ชีในสังคมให้ทัดเทียมกับพระสงฆ์มากขึ้น เป็นความพยายามที่จะหาจุดสมดุล ระหว่างการธำรงรักษาแก่นแท้ของจารีต กับการก้าวให้ทันโลกที่เปลี่ยนแปลงไปครับ
พอได้เจาะลึกจากแหล่งข้อมูลทั้งหมดแล้วก็เห็นภาพชัดเลยค่ะว่า ในภูฏานพุทธศาสนาไม่ใช่แค่ ศาสนาที่เป็นทางเลือกหนึ่งของชีวิต แต่มันคือลมหายใจที่หล่อเลี้ยงทุกองคาพยพของสังคมจริง ๆ
ใช่เลยครับ และการทดลองของภูฏานผ่านปรัชญา จี เอ็น เอช ก็ได้แสดงให้โลกเห็นว่า ความก้าวหน้าทางวัตถุ กับความสงบทางจิตวิญญาณ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกัน
อืม
แต่มันสามารถส่งเสริมซึ่งกันและกันได้ ถ้าสังคมนั้นมีรากฐานทางปัญญาที่เข้มแข็งพอ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากค่ะ ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับวิกฤตซ้อนวิกฤต ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ความเหลื่อมล้ำ แล้วก็ปัญหาสุขภาพจิตของผู้คน มีบทเรียนอะไรบ้างที่เราสามารถเรียนรู้ได้จากสังคมเล็ก ๆ แห่งนี้ ที่ให้คุณค่ากับสุขภาวะทางจิตวิญญาณและสิ่งแวดล้อม มากกว่าตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจ
และหลักการเบื้องหลัง จี เอ็น เอช ที่มีรากฐานมาจากภูมิปัญญาโบราณ จะสามารถเป็นเข็มทิศนำทางให้กับชาติอื่น ๆ ในโลกสมัยใหม่ได้จริงหรือไม่ หรือมันจะเป็นเพียงการทดลองที่สวยงาม ซึ่งทำได้แค่ในดินแดนที่ซ่อนเร้นแห่งนี้เท่านั้น